ดูดวงคนเกิดราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนดวงชะตาโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จไม่เป็นรองใครดวงรุ่งมีไฟแรงอำนาจบารมีวาสนา ในโชคชะตาของชาวราศีเมถุนตกตำแหน่งที่ดีได้รับข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนดวงชะตาจะทำให้ดวงชะตาของท่านเปิด จะทำให้ท่านรับทรัพย์ได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะพลิกผันเปลี่ยนแปลง โชคชะตาของท่านจะได้บรรเลงเพลงแห่งความรัก จะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านได้รับข่าวดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ได้เจริญรุ่งเรืองได้มาทันทีทันใดจิตใจที่อ่อนโยนของท่านจะทำให้ท่านประสบเร็จ ได้มองการไกลถึงอนาคตได้แก้ไขได้ปรับปรุงได้เจรจาได้ต่อรอง ได้ค้นพบนะครับจิตใจของท่านอาจจะทำให้ท่านกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับใจดีเกินไปนอนไม่หลับกระวนกระวายแต่ดวงของท่านพุ่งแรง นะครับผมดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านอาจมีเกณฑ์เดินทางไกล นะครับโยกย้ายถิ่นฐานนะครับผมจะได้ค้นพบกับเรื่องราวต่างๆนะครับผมความอึดอัดราชสีห์มานอนซบตักทำให้ท่านรู้สึกว่าโชคชะตาในครั้งนี้จะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ถูกต้องแล้วครับ ท่านควรที่จะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ของคนเราไม่ต้องอายนะครับเขาเรียกว่าไม่ต้องอายทำกินนะครับผมก็สู้กันสินะครับผมในเมื่อในโชคชะตาของท่านโดนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา อยากให้ท่านย่ำแย่อยากให้ท่านตกต่ำนะครับผมแต่ว่าให้ท่านร่ำรวยเขาไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นแต่ตัวท่านจำเป็นที่จะต้องร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดชาวราศีเมถุนปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา ท่านจะได้พ้นพบได้พบได้เจอถ้าท่านเข้าไปต่อสู้ท่านจะบาดเจ็บทั้งคู่เพราะฉะนั้นให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในดวงชะตาของท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาและได้โอกาสเงินโอกาสทองนำพาซึ่งโชคลาภความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองจะมาบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบท่านจะได้พูดคุยท่านจะได้เจรจาใครบางคนจะนำพาเหรียญทองเหรียญเบอเริ่มนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่าน ครับผมฟ้าผ่าตรงกลางใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ครับผมการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินก็ฉุดท่านไม่อยู่นะครับผมเหรียญทองตำแหน่งเหรียญเบอร์เริ่ม นะครับผมเงินทองจะไหลมาเทมาผสมเด็จรางวัลหนึ่งรางวัลที่หนึ่งรอท่านอยู่ นะครับผมหรือการค้าขายที่ดินขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดใหญ่อาจจะมีการแลกเปลี่ยนเปลี่ยนมือ ครับดวงชะตาเศรษฐีแห่งถ้วยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้โอกาสทองโอกาสเงินเข้ามาเยอะแยะมากมายเรียงเป็นตับ นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จการแช่มชื่นลื่นเริงสังสรรค์ระวังมีคนประจบประแจงเยอะมากเกินไป นะครับผมความจริงใจมีไหมมันก็พูดลำบากเพราะว่าคนคนนั้นต้องการความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ต่างอะไรกับท่าน ก็ต้องมีคนมาประจบประแจงให้สังเกตกันดูว่าคนคนนั้นจริงใจหรือไม่ ในโชคชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินรู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆอยากจะใช้เงินก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าเงินนั้นต้องไปชำระหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมการที่ท่านรู้สึกย่ำแย่ตกต่ำตกตำแหน่งยาจกนั้นนะครับผมท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเพราะว่ามีคนกลั่นแกล้งท่านอยู่ ครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรคอยดูคอยลักษณะที่จะคอยกลั่นแกล้งให้ธุรกิจการงานของท่านตกต่ำหรือติดติดขัดขัด ครับผมบางทีเราไม่ได้อยู่กับเขามาเนิ่นนานแล้วแต่ว่าเขาก็ยังแอบมองท่านอยู่นะครับเขาเป็นอะไรไม่รู้จะเรียกโรคจิตก็ได้นะ นะครับผมโชคชะตาวงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้นในดวงชะตาควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ท่านจะได้ค้นพบได้เจอผู้คนเยอะแยะมากมายในดวงชะตาแต่ท่านจะไม่เป็นรองใคร ดวงรุ่งมีไฟเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านจะได้รับถ้วยทองอันยิ่งใหญ่ครับวาสนามีเกียรติยศชื่อเสียง บุญกุศลวาสนาการชิงไหวชิงพริบบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยรับทรัพย์โดยโชคนะครับผมสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านเดินทางไปและอ้อมเอา อย่าปะทะต่อสู้กับใครบางคนเสียเวลาเปล่าท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างกับการที่ท่านจะได้เจอนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาครับ ใครจะเป็นยังไงก็ช่างท่านทำตัวให้ดีเป็นใช้ได้ ครับผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ท่านจะได้เลือกคนที่ใช่คนไหนใช่ก็เลือกคนนั้นแหละ โชคชะตาคิงเอาซอตกตำแหน่งตัวท่านบอกบอกได้เลยว่าอึดอัดเอาจริงเอาจังประหัตประหารครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ครับด้วยสิ่งต่างๆที่เข้ามาปู่ฤาษีส่องแสงสว่างมาสู่ตัวท่านครับท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาเปิดขึ้นมาทันทีทันใดการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตาเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลทุบาย วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ครับผม โชคชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาฉลอดมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองทุ่งข้าวเหลืองอลามตกตำแหน่งเอ็มเพส ครับหารคู่เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไม่มีสิทธิ์เลือกครับ อย่าเหลียวหลังอย่าเหลียวหลัง เหลียวหลังไม่ใช่ผล นะครับผลที่ดีแน่นอน นะครับผมนะครับ The Star เกิดขึ้นนะครับในดวงชะตาของท่านช่วงชะตาของเรามันต้องมีพุ่งบ้างถ้าไม่พุ่งเลยมันแปลก เพราะฉะนั้นช่วงชะตาของท่านจะพุ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ยังไงก็แล้วแต่การที่ท่านจะพุ่งมันก็ต้องโดนอุปสรรคหมู่มารเข้ามาล้อมรอบ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาไปไหนไม่ได้เลยนะครับติดขัดมีเงินก่อน ถ้ามีเงินถึงจะไปได้นะครับผมอย่างนี้ก็ต้องรอไปตลอดชีวิตนะครับท่าน นะครับผมถ้าไม่มีมันก็ต้องออกไปอยู่ดีครับออกไปหาออกไปปรับปรุงออกไปแก้ไข นะครับผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจงออกนอกกรอบ ที่ประตูปิดกั้นเขาเรียกว่ากงทองครอบลงมาที่ตัวท่าน ครับออกนอกกรอบให้ได้ ครับผมสิ่งต่างๆที่ท่านสามารถทำได้จงทำให้ทุกอย่างทำเต็มสุดความสามารถครับไม่ได้แล้วค่อยว่ากันอย่างน้อยก็ไม่ได้ทำอย่างดีกว่าไม่ได้ทำ นะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงจะดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับขอทำนายว่าโชคชะตาของชาวราศีเมถุนจะรวยจะเฮงจะปังจะประสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนต้องมีโชคลาภครั้งใหญ่ ครับผมครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับให้ทิปสนับสนุนทางช่องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ